ก็เออจริงๆต้องบอกว่าเรื่องเรื่องเรื่องเนี้ยครับถ่ายจบไป ก่อนหน้าเรื่องที่พี่ชาคริตเอ่อสงครามสมรสไปไปค่อนข้างนานพอสมควรครับผมก็ก็ดีฮะหมายถึงว่า พอแล้วละครเรื่องนั้นก็เป็นที่ตอบรับดีด้วยเนาะอะไรเงี้ยก็เลยมีคนมาแซวๆเยอะว่าอ๋อเนี่ยไง
เอาคืน
พอเอา <laughs> ที่
ใช่เนี่ยแก้แค้นแล้ว
แบบว่า
คนแซวว่าเอาคืนแล้วรู้สึกยังไง
อะไรนะ
เรา
ก็ตลกดีครับก็ตลกดีลองเมธเปลี่ยนอาชีพอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับ
แต่ว่าจริงๆยืนยันว่าคนละเรื่องกันนะ
คนละเรื่องครับผม Remember จำจนตายนะครับผม
จริงๆอย่างก่อนหน้านี้พี่แอฟบอกว่าเขาเล่นเรื่องนั้นเขาก็มาปรึกษากันพอนนท์เล่นเรื่องนี้เราได้คุยกับเขาไหมว่าเล่าให้ฟังไหมว่าเป็นยังไง
เอ่อก็จริงๆผมก็มีเล่าเรื่อยๆอยู่แล้วครับเรื่องเรื่องต่างๆแต่ว่าคือคือพอผมเป็นประเภทแบบ พูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะแบบบางทีอาจจะห้วนๆไปบ้างครับผมเพราะคือผมจะชอบแบบชอบชอบฟังมากกว่าครับผม
เออ
อ่ะอย่างเขาเพราะว่าพี่แอฟให้สัมภาษณ์ว่ามีอะไรมีบทมีเรื่องอะไรเงี้ยก็มาปรึกษาเรา
ใช่ใช่ใช่
อ่ะแล้วเราให้คำปรึกษายังไงในเมื่อ
เขาไว้ใจเรา
อ๋อสงสงครามสมรสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือผมก็บอกว่าเออก็
เออ
จริงๆผมว่าพี่เขาให้เครดิตผมเยอะเกินไปนิดนึงครับผมคือ
อ่ะแสดงว่าได้ดูสัมภาษณ์ผมแล้วใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ดูสัมภาษณ์ยาวแล้วใช่ไหม
ใช่ดูดูแล้วครับก็คือเหมือนกับจริงๆผมให้คำแนะนำว่า พี่รู้สึกอะไรพี่พี่มีความคิดยังไงพี่มีเรื่องราวยังไงที่อยากจะนำเสนอที่ในชีวิตจริงพี่คิดว่าพี่เล่นไม่ได้อะเรื่องเนี้ยผมว่าที่เขาเลือกพี่มาเล่นอะ เป็นเพราะเขาอยากให้พี่นำเสนอเพราะฉะนั้นลองดูเลยครับ ลองดูเลยเพราะว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคือแล้วพอหลายๆไอเดียที่มันออกไปอย่างเช่นเรื่องลูกถีบอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้าเป็นแอฟแอฟทำอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายแล้วพอเขามาถามความเห็นเราว่าดีไหมแล้วผมบอกว่าเออมันก็ดีอยู่แล้วทำเลยครับเอาที่ตัวเองมั่นใจ อย่างเงี้ยผมผมก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับพี่เขา
แปลว่านนนเป็นสาย support หมายถึงว่าแบบให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขา
ครับ ใช่ใช่คือคือพอด้วยด้วยด้วยหน้าที่การงานตรงเนี้ยครับ ถึงเราจะมีไอเดียยังไงก็แล้วแต่เนาะผมก็จะไม่พูดหรอกเพราะว่ามันเหมือนไปมันเหมือนไปล็อกความคิดเขามันเหมือนไปล็อกจินตนาการของเขาคือบางทีเขาอาจจะมีไอเดียที่ดีกว่าเราอยู่แล้วก็ได้เพราะฉะนั้นเราจะไม่เราจะไม่ไปคอมเมนต์อะไรที่มันเป็นในเชิงแบบแนะนำ acting แบบเจาะจงอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะแค่เหมือนกับว่า
รับฟัง
ใช่เราจะรับฟังอันไหนเราบอกว่าดีก็คือดีจริงๆอันไหนที่เราคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้อยู่ดีเพราะว่าเราไม่ได้เห็นบทเต็มๆใช่ครับ
จริงๆพอเรารับฟังเขาแล้วให้คำปรึกษาเขาอะมันยากไหมเพราะว่าพี่แอฟค่อนข้างจะมีกรอบค่อนข้างที่จะตีแต่ตอนนี้คือเขาแหวกทุกกรอบของเขาไปแล้วเราเรารู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจแทนพี่เขามากๆครับเพราะผมรู้สึกว่าเอ่อ หลายๆครั้งที่พี่เขาคุยคุยคุยกับผมอะเขาก็จะบอกว่าเออช่วงช่วงหลังๆมาเนี่ยเขารู้สึก Enjoy อาชีพการแสดงมากขึ้นไปอีก เพราะว่าพอบทเขาได้รับมันหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆครับการที่เขาได้โชว์ความสามารถมันก็มันก็ทำให้เขามีโอกาสนั้นมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันครับมันมีสีสันในในการงานมากขึ้น
อืม อ่ะถ้านนท์พูดอย่างนี้มานนท์เป็นคนจุดไฟ
อ๋ออันนี้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
ไม่เพราะว่าดูพูดมาเพราะว่ามันรู้สึกว่าอะไรเขาก็บอกนนท์จะเป็นคนอย่างนี้อย่างเงี้ยมันเป็นการจุดไฟให้เขากลับอยากกลับมาเล่นละครมากขึ้น
อ่า
เพราะก่อนหน้านี้คือเขาไม่อยากเลยอะไรเงี้ยเราดีใจมากกับตรงนี้ที่รู้สึกว่าเขามีกำลังใจอยากจะเล่นละครอยากได้บทใหม่ๆที่ไม่ใช่เป็นแอฟทักษอรแล้วอะไรเงี้ย
อ่า ดีใจอยู่แล้วครับแล้วก็รอติดตามบทใหม่ๆของพี่เขาเสมอครับผม
อืม
ในสัมภาษณ์พี่แอฟก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของงานที่ปรึกษากัน
อืม
นนท์เป็นที่ปรึกษาเขาในหลาย ๆ เรื่อง
ครับโอ้ผมจริงๆผมจำเป็นข้อๆไม่ได้หรอกครับเพราะว่าทุกๆวันทุกๆคืนที่คุยกันมันก็หลายเรื่องมากอะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องแบบเอ่อสุขภาพหรือว่าแบบเราจะไปกินอะไรกันดีหรือว่าเออเราจะไปเล่นอะไรกันไหมกับน้องปีอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าจริงๆเราก็มีไอเดียที่เหมือนเราเราเห็นภาพเขาแหละว่าเขาเป็นแบบนี้แล้วเราอยากที่จะให้เขาทำในหลาย ๆ อย่างที่เขียนไว้ใช่ปะ
ใช่ ใช่ครับแต่อยากให้ทำมากที่สุดคือออกกำลังกายครับผม
อะไรนะ
ออกกำลังกาย
อยากออกกำลังกาย
ทำไมอ่ะเขาก็
เอ่อเพราะว่า
เป็นประจ
เอ่อเพราะผมรู้สึกว่า อยากให้รักษาสุขภาพครับอยากให้รักษาสุขภาพจะได้อยู่ด้วยกันนานๆครับผม
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะเขาป่วยบ่อยเหรอหรือว่าเพราะ
เอ่อ ใช่ครับเหมือนมันคือคือพี่เขาไม่ได้ป่วยป่วยง่ายคือจริงๆอ่ะบางทีผมอ่ะป่วยป่วยง่ายกว่าด้วยซ้ำแต่เวลาพี่เขาป่วยทีนึงอ่ะป่วยหนัก
เรื่องใหญ่
ป่วยป่วยหนักเพราะฉะนั้นผมเลยค่อนข้างเป็นห่วงตรงนี้
แล้วบอกเขายังไงอะได้ได้เกริ่นไปหรือยังว่าเออสิ่งที่อยากให้ทำนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อยากให้ออกกำลังกายอ่ะเรามีวิธีพูดไง
ครับ มีวิธียังไงเหรอ ก็ ไม่มีวิธีครับ <laughs> คือคือมันแค่แค่
เริ่มพูดหรือยังอะ
เกริ่น
แค่แค่พูดแค่พูดเนี่ยแหละครับแค่พูดธรรมดาแล้วเราก็แค่รู้สึกว่าเอ่ออ่ะเอายกตัวอย่างง่ายๆคือแค่อย่างจะไปเจาะเลือดอย่างเงี้ยครับคือพอพอถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายบางทีอ่ะเส้นเลือดจะจะค่อนข้างหายากจะเจาะจะเจาะยากใช่ครับคือผมก็แค่แบบแนะนำว่าเนี่ยพี่ดูอย่างผมสิถ้าเกิดแบบเราเล่นเวทอ่ะมันแบบกำนิดเดียวเส้นเลือดก็ขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้พี่เขาเห็นข้อดีผมก็โน้มน้าวคนไม่ค่อยเก่งหรอก
ไม่ชัดไม่ชัด
เอ้าเรามันไม่บอกเขาตรงๆว่าเราห่วงเขาอยากให้เขาแบบเนี้ย
ก็ พูดครับพูดครับ
แล้วเขาตอบว่า
เขาก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอว่างก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะจ้างเทรนเนอร์มาอะไรอย่างเงี้ยครับก็รออยู่ครับรอรอ
เออ
อ่ะทำไมเราไม่เป็นเทรนเนอร์ให้เลยอ่ะ
อะไรนะฮะ
เราก็เป็นสายสุขภาพอยู่
ผมไม่รู้วิธีการ train ของผู้หญิงไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
บางทีผมผมไม่แน่ใจว่าเรื่องสรีระอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อืม
อันนี้พี่ถามหน่อยพี่ขอโทษนะพูดนานยังไอ้พูดบ่อยๆมาหรือว่าพูดเรื่อยๆ
แล้วพี่
ก็ก็มีก็มีพูดก็มีพูดเรื่อยๆครับก็มีพูดเรื่อยๆใช่
แต่ก็ยังไม่
ก็ คือพอดีพี่พี่เขายุ่งด้วยแหละครับใช่
อ๋อ โอเคตอบได้อยู่นะเออ
คือคือพี่คือพี่เขาค่อนข้างยุ่งครับแล้วเหมือนกับละครสงครามสมรสก็เพิ่งจบไปแล้วก็เขาพี่เขาจะมีพวกรายการข่าวรายการสามแซ่บอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะครับผม
แปลว่าจริงๆตอนเนี้ยสิ่งที่ห่วงเขามากที่สุดคือเรื่องสุขภาพ
ใช่
มีลองจากสุขภาพไหมคะว่าเอออีกสิ่งหนึ่งที่อาจสุขภาพอาจจะยังยังไปไม่ถึงอยากให้ทำเรื่องนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอ่อถ้าเด่นเด่นถ้าเด่นเด่นจะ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 แค่เรื่องนี้แต่แต่เรื่องอื่นก็ก็ก็ไม่ผมว่าชิว
อืมอันนี้อ่ะ
ทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเขาสดใสขึ้นไหม
ๆเออ ไม่รู้สิฮะก็ ตั้งแต่เจอพี่เขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่า อะไรไม่ใช่ผมไม่ได้เล่น <laughs> ผมไม่ได้เล่นมุก
ไม่ใช่พี่หมายถึงว่า
หมายถึงว่าแบบคนดูเขาเป็นคนยิ้มง่ายเขาเป็นคนหัวเราะง่ายอยู่แล้วสำหรับผมครับผม
อ่า
แล้วเราสดใสขึ้นไหม
ครับสดใส
ไม่งั้นพี่ก็ย้อนกลับไปฉาก ฉากที่
ฉากที่
ถือแก้วแก้วไวน์แล้วกระดก
กับพี่ตรีอ่ะ
กับตรงนั้นยังไงบ้างเขาบอกว่าเรา
อันไหนนะ
ฉากที่อยู่บน
ฉากกับตรีอ่ะในห้องครัว
ที่อยู่บนห้องครัวเออและท่านั้นน่ะ
อ๋อผมก็แซวผมก็แซวพี่เขาว่าโอ้คิดคิดท่านั่งเองหรือเปล่าครับพี่อะไรอย่างงี้เออ
เขาบอกว่ามันมาโดยที่แบบว่าเออ
มันมาโดยธรรมชาติครับผมดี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 
เราได้ดูมาฉากนั้นหรือว่า
ไม่ได้ดูครับผม
ทำไมอ่ะ
หมายถึงว่า <laughs> ซีนนั้นน่ะก็กด skip skip ไป
เพราะว่า
อะไรนะ
เพราะว่าอะไรที่ไม่ดู
ก็
เพราะว่าเขาบอกว่านนท์ไม่ได้ดู
<laughs> ใช่ใช่ก็ก็ก็เราก็ดูรวมๆแต่ถ้าเป็น love scene ผมก็จะผมก็จะก็เล่นดีแต่ก็ ก็ก็ไม่ได้อยากก็ไม่ได้อยากดูแบบ โหแบบ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านเลยเราไม่กล้าดูคน
กระจ่าง ครับ
love scene
ไม่เชิงไม่กล้าครับแค่รู้สึกว่า เราก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งอะเนาะการที่เอ่อ เราเข้าใจในงานก็จริง
ตอนนี้
แต่พี่เข้าใจ
แต่มันก็ต้องแต่มันก็ต้องมันก็ต้องมีความแบบรู้สึกตังหงิดตังหงิดบ้างแต่ว่าสุดท้ายเราเข้าใจในตัวงานครับผม
เออ เออ
มันถึงว่าเราก็ต้องแฟร์ๆกันเหมือนว่าถ้าเราทำงานอย่างเงี้ยถ้าเราทำงานอย่างเงี้ยมันก็ก็ขอให้พี่เขาเข้าใจเราเหมือนกันครับ
อ่า อ่ะพี่ถามพี่ถามเลยเรื่องการจูบจริงอ่ะรู้สึกยังไง
จริงเหรอเพราะว่าใน
ผมโอเคผมโอเคครับผมโอเค
โอเคที่จะ
ผมโอเค ผมโอเคที่จะจูบจริงเพราะมันเป็นการ part การทำงาน
อ่าแล้วใน part ของเราที่เป็น
ครับผม
part
part คนดู
เออดูไหม
ไม่ดู <laughs> ดูแค่ดูแค่พอประมาณดูแค่เหมือนกับว่าดูความ
อ่า
create ของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแต่เราก็จะไม่ได้แบบเอ่อไปโฟกัสอะไรมากครับผม
อ่า อ่าแล้วถ้าแล้วถ้าเราจูบจริงแล้วเขาดูไหมถ้าในเรื่องอ่ะ
เขา ถามพี่เขาดีกว่าครับผมแต่
ไม่เพราะว่าล่าสุดที่เขาแซวเรื่องที่ว่าเออที่จะไม่ไป fan meet เพราะว่าเรื่องในซีรีส์มัน จูบเยอะมี love scene เยอะหรือเปล่า
เอ๊ะหมายถึงอะไร
ตอนที่ว่าไม่ให้ไป meeting อะไรอย่างเงี้ยซีรีส์
หมาย outing อ๋อ outing เอ่อผมว่าก็เป็นความน่ารักน่ารักของพี่เขาแหละครับแล้วก็จริงๆผมว่าพี่เขาเข้าใจอยู่แล้วในในใน part ในในใน part การทำงาน
นนท์เป็นคนขี้หึงไหม
ยังไม่เคยหึง ใครละกันครับแต่ว่าสำหรับพี่เขาผมว่า ก็การที่เราไม่กล้าดู love scene ก็คงเออ
เป็นคำตอบแล้ว
ก็คงเป็นคำตอบแล้ว
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับผมครับผมครับผม